โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamer ที วี นะฮะ วันนี้เรามาอยู่ใน map Anime Champions Simulator นะฮะ ซึ่ง map นี้ก็เปิดมาได้สักพักแล้วแหละนะครับ ไปซุ่มทำตัวซุ่มเปิดนู่นเปิดนี่อยู่นะครับ ก็เลยเดี๋ยวเข้ามาทำคลิปทีเดียวเลยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ช่อง nerogamer ที วี ด้วยนะฮะ อ่ะ วันนี้นะฮะเราจะมาบอกเกี่ยวกับอัปเดตล่าสุดนะครับ เพิ่งไม่นานมานี้เองนะครับ ก็คืออัปเดตก็คือเป็นของจูจูสึนั่นเองนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นพื้นที่ตรงนี้ Cursed City นะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Demon Forest ก็คือเป็นส่วนของ Demon Slayer นั่นเองนะครับ ตัวที่ละครที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็นตัว mythic นะครับ จะเป็นอิตาโดรินะครับ ส่วนผมที่เป็นซูคุนะตรงนี้ก็จะเป็นอของสวมใส่นะครับ มันก็จะกลายเป็นซูคุนะนั่นเอง วิธีหาก็ไปหาง่ายๆเลยครับใน raid นะครับ ก็ลงซ้ำไปซ้ำมาเดี๋ยวมันก็ drop เองนะไม่ต้องไปไม่ต้องห่วงว่าต้องลงระดับยากสุดนะถึงจะได้ไม่ใช่ครับไม่เกี่ยวกัน มันแค่ถ้าลงระดับยากสุดอ่ะมันจะได้เหรียญนะครับในการ reroll ในเรื่องของ quirk นะครับหรือว่าเป็นนิสัยของตัวละครได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ รู้สึกว่าถ้าลงในส่วนของยากสุดนี่จะได้ประมาณสักเป็นร้อยเลยมั้งไม่ใช่เป็นร้อยนะครับถ้าทำไม่ผิดนะได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปลง raid กันให้ดูแล้วกันพอดีพาน้องอัดนะครับเขามาลง raid ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะไปทำอิตาโดรินะฮะนี่ก็ญี่ปุ่นน้องอัดสองคนนะครับ ใน map ก็จะมีน้องมีอีกคนหนึ่งแต่เราไม่ได้บอกเขาว่าเราทำคลิปนะฮะ
อืม
โอเคไปเดี๋ยวเรามีอะไรนิดๆหน่อยๆก่อนที่จะอ่าปิดคลิปกันให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรอรับชมกันดีกว่าว่าผมจะทำอะไรก่อนจะปิดคลิปนั่นเองนะฮะมาระดับมีเดียมก็พอฮะไม่ต้องแบบระดับยาก น้องเปิดเลยน้อง
อุ้ยได้ถูกคุณน้ำแล้วพี่
ได้แล้วใช่ปะ
มาแล้ว
เยี่ยมยอด
ได้มีเสียง
สวยพี่สวย เฮ้ยได้เยอะอยู่นะระดับมีเดียมอ่ะ ไอเหรียญรีโลอ่ะ
เสียงที
เออ ได้เยอะอยู่นะ โอเค
น้ำอะไร
ผมอยากให้ map เนี้ยมันสร้างตรงที่ว่าเรา จบ raid เสร็จอ่ะ มันควรเด้งมาตรงนี้เลยเว้ย มันแบบสัก สักห้าวิก็ได้อะ แล้วแบบเด้งออกมาเองเงี้ย นี่มันต้องมานั่งกด teleport ออกมาเองอะคุณผู้ชม
โนหนึ่ง
อืม ซึ่งบางครั้งมันก็แบบ นะ เนี่ยที่ผมเปิดไว้นะครับ ที่ทิ้งเปิดไว้อะ คือแบบ mythic นี่เต็มหน้าไปหมดเลย แต่แบบ คุณผู้ชม คุณผู้ชมก็รู้เวลาเปิดหา คุณผู้ชมอยากหาตัวอะไรอะ อยากหาตัวลับฮะ secret ใช่ไหม นี่ ผมนั่งเปิดมาสองวันนะครับสำหรับ map ใหม่นะ map เก่าอย่าไปพูดถึงมัน ไอ อะไรนะ ไอ Demon Slayer โอ้ผมเปิดตั้งแต่เกมเปิดอะคุณผู้ชม คิดเอาแล้วกัน ไม่ได้หาเลยเลย
ผมเปิดได้นะ แต่พอเอาไปฟักอะ เป็นโจทัลโล
อ๋อนั่นได้โจทาโร่ใช่ไหม แต่
ใช่
อย่างว่าแหละ ตัวตัวลับมันมันก็ได้มาเพื่อเท่แหละ แต่ถ้าแบบถ้าเอาไปใช้งานอ่ะ คุณผู้ชมก็ต้องทำแบบกดดาวให้มันอยู่ดีแหละ
โอ้บางคนมันปั้นแบบ damage เป็นล้านเลยพี่
ใช่ เออโห
บ้า
พี่เห็นฝรั่งแม่งทำแบบ ตัวลับสองดาวอ่ะ โอ้โห หนึ่งตัวได้แค่ห้าเศษนะน้อง
ผมเห็นคนไทย
โอ้โห มึงเปิด โอ้โห มึงดวงขนาดไหน ดวงมหากาพย์มาก
ที่คนไทยก็ทำ
เออ
คนไทยก็ทำ
เหรอ
คนไทยมันได้แบ็คโฮคู่ด้วยพี่
โอ้โห ตัดมาที่เรา
ขาวล้วนครับขาวคู่
เอ้ยเนาะ อ่ะนะ เดี๋ยวเราจะมา เปิดไข่กันให้ดูดีกว่า
โอ้เปิดไข่
<laughs> มันก็จะฟังดูแปลกๆไปไหม
<laughs>
แปลกๆนะเสียงแปลกแปลกๆละ
อืมคิดไปเอง
เปิดไข่กันเลย ใช้สิบห้า บอส damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีบอส damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ยทีดิ ability damage โอ้ reroll ได้ไม่ของดีเลย นั่นแหละไม่เป็นไรใส่ไปก่อนนะ
เยอะ
เจ้า ไอ้นะ
เยอะ
ขาเคียวอิน <laughs> เดี๋ยวขาเคียวอินเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นแล้วผมไม่จากใส่มาแล้ว
เดี๋ยวนะ
ผมอยากเดี๋ยวจะใส่สุคุนะ แทนแล้วนะครับ โอเคไป เดี๋ยวเราไปเปิด cosmic กันดีกว่า หรือว่าตัวลับนั่นเอง พูดง่ายๆอยู่ไหนวะ อยู่นี่ อยู่นี่ อ่า พอดีผมมี quest ด้วยแหละ เพราะว่า quest ของมันบอกให้เปิด cosmic ด้วยนะครับ ซึ่ง cosmic ฟรีที่เขาให้มาตอนแรกก็จะเป็นเจ้าลิงนะฮะ แต่แต่อันอันอันต่อมาเราต้องหาเปิดเองนะถึงจะเสร็จ quest เนี้ย โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกันดีกว่าครับ ดูซิว่าเรา จะได้ตัวอะไรนั่นเองนะครับ มีสามตัวนะ ผมเห็นเงาตอนนี้ก็คือมี ใครนะกิยู
นะ
โจทาโร่
โอโก
แล้วก็โกโจนะฮะ เรามีอยู่สองใบ ดูที่จะมาเราจะได้ตัวอะไร ถ้าได้ผมขออยากได้โกโจนะฮะ หรือว่าจะเป็นโกโจสองตัวก็ได้นะ เพราะจะได้ปลดดาวไปเลย ไม่ก็ตัวหาอะไรก็ได้ซ้ำสักตัวหนึ่งอ่ะ มันจะได้ปลดดาวไงไม่ใช่อะไร ถ้าไม่ซ้ำไม่ซ้ำก็ได้แหละ แต่แบบ มันไม่ได้ปลดดาวไงก็คือแบบ
ขี้เกียจ
เออ มันก็จะเป็นแบบเหมือนของประดับอยู่ในคลังอ่ะ คุณผู้ชมเข้าใจว่า มันก็เอาออกมาใช้งานไม่ได้อ่ะ
มันก็จะเน่า
เออ อยากแบบถ้ามีก็อยากให้ออกมาใช้งานบ้างอย่างงี้ไง เหมือนไอ้ลิงอ่ะ ไอ้ลิงนี่ผมได้มา ผมไม่เคยใช้งานมันเลยนะ คือแบบ มันแตกมันกระจอกมากอ่ะ
โอ้โห มันต้องไปอัพอีกอะอะไรอีกอะกูจะอัพ
ใช่ มันต้องไปอัพอ่ะ มันไม่ไหวอ่ะ มัน โอ้โห อ่ะ อันแรกนะครับ สาม สอง หนึ่ง ได้อะไร โกโจ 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 โกโจมา โกโจมา หรือตัวอะไรก็ได้ ตรงนี้มันน่ามีเสียงเอฟเฟกต์หน่อยนะ ตัวอะไรมา ตัวอะไรมา กระโดด ไอ้เหี้ยโจทาโร่
เรียบร้อยทรงเดียวกับผมเล
ไทม์เบรกเกอร์
ย
เหลือจะเชื่อ โอเค อีกหนึ่งอันครับ อีกหนึ่งอัน เรามาดูว่าเราจะได้อะไร
ยัง
โกโจมาแล้วนะจริง อยากเห็นหน้า อยากเห็นหน้าตา ไม่ก็ ไอโจทาโร่มาอีกตัวก็ได้ จะได้ปลดไง โอเค ไปสามสองอือ ผลประกอบการจากการ เอ เอฟ เค มา สี่สิบแปด ชั่วโมง
แค่ไม่ปิดคอมมาครับ
โอ้ มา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 ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ยทำไมมีมันมันมันมีผู้แตกบุ๊กไปเฮ้ยโกโจมาเฮ้ย
เอ๊ะ
ทำไมไม่มาตอนแรกเหรอ เฮ้ยแต่มัน
พี่โกโจพี่ก็ต้องไปหาไปกิน
เออเอามันมี skin ด้วยใช่ปะ
มีมีพี่มี
skin ตัวขาวปะ
ใช่พี่
เออเหมือนพี่เคยเห็นอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูดิ stat โกโจ อ่ามันก็เท่ากับตัว mythic แรกๆเลยอ่ะคุณผู้ชมก็เยอะกว่านิดหน่อยนะเยอะกว่านิดหน่อยไม่ได้แบบเยอะเวอร์อะไรขนาดนั้นอะ ระดับ C เยอะเยอะขึ้นมาหน่อยเดียวเองคุณผู้ชมเอ้ย นั่นแหละผมยังว่าแหละนะครับตัวพวกนี้มันก็ต้องแบบ อืมนะ <laughs> ยังไงก็ต้องมีไอ้นี่อ่ะยังไงก็ต้องปลดดาวอ่ะไม่งั้นเอามาใช้งานจริงไม่ได้อ่ะ ไม่แต่ได้โกโจมาตัวก็โอเคนะ โอเคนะครับสำหรับเกม Anime Champions Simulator นะครับเดี๋ยวเราก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็เกมนี้มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราสามารถเก็บเพชรนะครับเอามาปลดล็อกหรือมามาซื้อของในเกมพาร์ทได้นะครับซึ่ง มันถูกใจสายฟรีแบบผมผมยังไม่เติมสักบาทนะสำหรับแบบเนี้ยเออไม่เติมเลยนะครับ โอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้า map มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข่าวสารให้ให้ฟังแล้วกันนะครับแต่ผมก็คงแบบไม่ได้มาหานู่นนี่นั่นอะไรทำมากมายหรอกนะ ก็ เอามาให้ดูคร่าวๆนะครับคงไปทำแบบช่องอื่นไม่ได้แล้วนะแบบมานั่ง เปิดอะไรอะ อะไรนะแบ็คโฮ เหรียญแม่งแสนกว่าเหรียญอย่างเงี้ยโอ้ไม่ไหวนะคุณผู้ชม <laughs> โอเค นะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม